สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำต่อหน้าที่สองนะครับ เป็นการคำนวณสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ เริ่ม เป็นกว้างคูณยาวนะครับ ตามนี้เลย นี่ flowchart ของเรา <coughs> อันดับแรกก็ ไฟล์ new text file แล้วก็ save เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่แหละ แต่เหมือนผมจะมีไฟล์อยู่แล้วนะ ผมขอไปเช็คไฟล์ก่อนนะครับ ก็คือสร้างแล้วก็กดนามสกุล พี เอช พี นะครับ แต่ผมน่าจะมีไฟล์อยู่แล้ว ขอ open ไฟล์เลยแล้วกัน โอเค ขอลบก่อน ครับ แล้วก็ <coughs> เหมือนเดิมครับ ใช้แชท เราก็พร้อมไปว่า โปรแกรม เอ้ย เว็บไซต์คำนวณสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็บอกสูตรมันด้วยนะครับ ว่าต้องคูณอะไรอะทำกับทำอะไร นี่ครับ เอ้ย อันนี้สามเหลี่ยม นี่ครับ คำนวณสี่เหลี่ยม แล้วก็มาแล้วก็ วางเลยนะ <coughs> แล้วก็อันนี้เป็นสีพื้นหลังนะครับ สีพื้นหลังปรับได้ ผมจะลองปรับดูนะ ก็เป็น ผมทำให้เหมือนไม่เหมือนกันสักอันนะ อ่ะสีนี้แล้วกัน พื้นหลัง อ่ะ โอเค จะได้ประมาณนี้ สีนี้เลย <coughs> ก็อันนี้นะครับ เป็นของอะไร ของพื้นหลังของไอเนี้ย ตัวคำนวณนะครับ ผมก็จะเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่ะ ลองดู ก็รี โอเค ก็ได้แบบนี้นะครับ <coughs> นี่ผมจะแก้หมดเลยนะครับ แก้นี้ด้วย โอเค นี่เวลากดมันก็จะเหมือนกันละ คำนวณนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกของ ตัวบล็อกของอันนี้นะ กลับหน้าหลักนะ เราก็เปลี่ยนสีได้อะ อ่า นี่สีชมพูเลย แป้นๆเลยครับ นี่ เน้นสวยนะครับ นี่ทำให้ดู นี่ไงได้ละ กลับหน้าหลักสีชมพู ก็อันนี้นะครับ <coughs> เป็นตัวปุ่ม อันนี้ อันนี้ ที่ให้เราป้อนข้อมูลเข้าไป กรอกความกว้างความยาวนะครับ ก็อันนี้ พื้นที่สี่เหลี่ยม นี่เป็นตัวคำนวณนะครับ ใช่ตัว ก็อันนี้นะครับ อย่าลืมแก้นะครับ กลับหน้าหลัก แก้เป็นชื่อไฟล์หน้าหลักของเราเลย ผมเป็นชื่อนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปแก้ตรงนี้แล้วนะครับ ให้มันเป็นชื่อของเรา ตัวเพจเนี่ย นี่เราก็กลับหน้าหลักได้แล้ว นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ สองอัน <coughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ